สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี บ้านศรีวิไลอ่าทุกคนสวัสดี เอฟ ซี อีหลาธิดาลาว สวัสดีทาง เอฟ ซี ทางสปปลาวนำแล้วก็ เอฟ ซี อ่าที่อยู่ต่างแดนเนาะถ้าเกิดผู้ใดได้อ่าเบิ่งคลิปคลิปนี้ก็ขอสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะมื้อนี้เราสิเอาบรรยากาศอ่าที่เราเคยเว้าไว้เมื่อเช้าที่เอาบรรยากาศช่วงหนึงที่อ่าบ้านพ่อผู้เพิ่นเป็น ซ้ำเป็นเจ้าภาพกฐินแหละเนาะคือกับไอ้กองของศรีวิไลเพิ่นบ้านศรีวิไลเพิ่น อ่าก็ได้เบิ่งช่วงคอนเสิร์ตอีหลาเต้นไปแล้วอ่ามามาเบิ่งบรรยากาศอ่าช่วงที่แห่กฐินกันพี่น้องอ่าว่ามีผู้ใดม่วนกว่าหมู่ในช่วงแห่กฐิน แล้วก็มาฟังจากปากของครูว่าที่กองกฐินกองเนี่ยมันเกิดมาได้จังใดมีอ่าทาง เอฟ ซี ทางใดซอยสนับสนุนหรือว่าพ่อแม่ เอฟ ซี ทางใดว่ากองกฐินกองนี้เกิดได้แบบใดเดี๋ยวเราไปฟังจากปากของครูกันค่ะ
ถือว่ามื้อนี้เป็นมงคลที่สุดเลย นะครับบ้านหักศรีวิไลเฮารวบรวมร่วมตัวกัน เฮ็ดให้เกิดกฐินต้นบักใหญ่ขึ้นครับคาดว่าบ้านฮักเราเนี่ยน่าจะประมาณสัก ไม่ต่ำกว่าสี่หมื่นนะ นะครับบ่ต่ำกว่าสี่หมื่นบาทนะครับยอดของได้เฮาเนาะ นะครับก็คือความอบอุ่นที่เกิดขึ้นนี้ จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทางออนไลน์ นะครับ ก็จะเกิดขึ้นบ่ได้เมื่อนี้ก็เลย ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี ในการรวมตัว
บอกเก็บไปที่สุดในใจเก็บไว้เป็นถึงในใจบ่มีแน่นอน เจ้าหายได้บ่ ขอให้ได้เป็นผู้ขอสายตาเธอแอบมามองให้เธอ เอาไป ถึงวันนั้นยืนยันเจ้าบ่ได้เธอนี่เป็นไปบ่ได้อามองสมพมีหัว บอกลูกเอิ้นพ่อจ๋าพ่อจ๋า รับยานประหารใจครับ ไอ้พ่อของเฮา อาการดูแบบหลากหลายสไตล์ครับวันนี้ครับมาฝากพี่ตอนน้อง
เงินสวรรค์เงินสวรรค์ตกจากสวรรค์
จากสวรรค์ชั้นฟ้ามาหา
<laughs>
ปวดขี้ ดึงขึ้นมาหน่อย
มันบังกล้อง
มาได้เลย
วันนี้หน้าเดียวนี้ชาวบ้านโคกรามพร้อมญาติพี่น้องได้พากันทำบุญกฐินตั้งองค์กฐินฉะนั้นจึงขออัญเชิญเผยเทพเจ้าเล่าเทวดาที่กล่าวหน้ามาแล้วนั้นจงเสด็จลงมาอนุโมทนาสาธุการรองผู้ขาทุกตนทุกองค์ก็ข้าเถิด ไปที่อุดรไปที่อุดรที่เหนือ อายันตุพ้นโตโลกรเผยเทพเจ้าเล่าเทวดาทั้งหลายเอ๋ยซึ่งสิงสถิตอยู่ในที่อุดรมีท้าวสุเวโนราชเป็นต้นมือนี้วันนี้หน้าเดียวนี้ชาวบ้านโคกรามพร้อมญาติพี่น้องได้พร้อมใจกันทำบุญกฐินตั้งองค์กฐินฉะนั้นจึงขออัญเชิญเผยเทพเจ้าเล่าเทวดาที่กล่าวหน้ามาแล้วนั้นจงเสด็จลงมาตั้งจิตถวายพระคุณเจ้า
ตามรายละเอียดที่พระครูเพิ่นแจ้งเด้เนาะกับค่ะเออขออนุโมทนาบุญกับอ่า อ่าบ้านศรีวิไลนำที่ได้ เฮ็ดกฐินน่ะ กองนี้ไปที่วัดเพิ่นว่าวัดนี้ยังบ่ทันได้มีบ่เคยได้รับกฐินตามที่เพิ่นบอกก็ขออนุโมทนาบุญด้วยแล้วก็ ขออนุโมทนาบุญ นำครอบครัวศรีวิไลแล้วก็ ขอให้พ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนที่มีส่วนร่วมในการโอนมาลัยออนไลน์ในกฐินในครั้งนี้ขอให้มีแต่อ่าความสุขความเจริญเนาะแล้วก็คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมดังใจปรารถนาให้ได้มาเท่าใดก็ขอให้อ่ากลับไปร้อยเท่าพันเท่าของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่เพิ่นสนับสนุนกฐินในกองนี้และพี่น้องสังเกตมีอยู่ลิงตัวหนึ่ง ม่วนกว่าหมู่เต้นคือสิเหย้าพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยอีหล่าเต้นคักเต้นแน่เพิ่น ม่วนอยู่ผู้เดียวเอ้า ม่วนอยู่ผู้เดียวเอาโลดไอ้ในงานกฐิน เมื่อกี้เนาะเต้นอยู่ดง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 อยู่พอผู้ว่าม่วนอยู่ผู้เดียว อ่าบรรยากาศก็ไปตามที่อ่าพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เบิ่งแล้วล่ะก็มีไอ้แห่แล้วก็มาที่วัดเนาะมาถวายที่วัด เดี๋ยวเราจะไอ้ไปเบิ่งว่ายอดกฐินเห็นพ่อผู้บอกว่าไอ้นี่คือแบบว่าไอ้ให้เป็นนี่เป็นไสก่อนเดี๋ยวยอดกฐินมันสินับทีหลังอะเพิ่นบ่ทันได้ไอ้ในในคลิปมันก็บ่ทันมีแต่ว่าเพิ่นมาแจ้งมาแจ้งทีหลังเนาะว่ายอดไอ้กฐินทั้งหมดไอ้ที่บ้านฮักศิวิไลเนาะที่เพิ่นได้เอาเข้าไปร่วมในมื้อนี้ได้ทั้งหมด ห้าหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม บาทพี่น้องนี่ เพิ่นได้ปักโพสต์ไว้แล้วก็ยังบ่ถึงได้อ่ายังบ่รวมกับยอดไอ้เงินที่โอนเข้าบัญชีวัดเด้อันนี้เป็นแค่อ่ากฐินที่แบบเป็นบ้านฮักศิวิไลไปไอ้สมทบไปร่วมพู้นเนาะแล้วก็ เดี๋ยวเราจะแปะคลิปไว้ให้ว่ายอดกฐิน ที่เพิ่นจัดอันนี้บ่แม่นยอดรวมทั้งหมดเป็นแค่ยอดที่แบบว่ายอดกฐินบ้านฮักศิวิไลเนาะที่เพิ่นได้โพสต์มาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง มันก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง เอฟ ซี อ่าเราก็ ขอ อนุโมทนาบุญอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับครอบครัวศิวิไลเนาะก็ขอสาธุบุญนำเพิ่นในการกระทำไว้ส่งยอดกฐินหรือว่าทำกฐินไปถวายที่วัดในในมื้อนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ผู้ใดที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังใจปรารถนาคิดดีทำดีขอให้สิ่งดีๆตามมาได้มาสิบบาทยี่สิบบาทร้อยบาทพันบาทแสนบาทก็ขอให้ได้กลับไปขึ้นร้อยเท่าพันเท่าทุกทุกทุกคนขอให้ เอฟ ซี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตที่เกี่ยวกับบ้านศรีวิไลเกี่ยวกับอีลาวธิดาลาวเดี๋ยวเราจะมารายงานหรือว่าจะมาอัปเดตให้พี่น้องได้ฟังอยู่เรื่อยๆเนาะก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็ที่เข้ามาชมคลิปให้นะคะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเอาคลิปนี้ก็ลาลงณตอนนี้สวัสดีค่ะ